Good morning ครับจากอเมริกาหรือถ้าเป็นเมืองไทยก็ต้องบอกว่า Good night ใช่ไหม ตอนนี้เมืองไทยน่าจะ เที่ยงคืนตีหนึ่งกว่าแล้วนะ เช้านี้ผมก็มากินอาหารเช้านะครับ ไม่มีใครมาด้วยนั่งอยู่คนเดียว ภรรยาไม่ยอมมานะครับทริปนี้ ปุ้ยบอกว่าพี่ทอมไปแป๊บเดียวไม่อยากบินไปไกล ไม่เป็นไร นะเป็นครั้งแรกที่ผมมาอเมริกาโดยที่ปุ้ยไม่มาด้วยนะ ก็ต้องรับเลยนะครับว่าเหงา ก็แปลว่าผมเป็นคนที่ติดภรรยามาก นะครับ โอเคโอ้หลายเรื่องจัง เอาเรื่องแรกก่อนไร้ศีระอีกแล้ว ไร้ศีระอีกแล้ว ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ชอบหาเรื่อง ผมพูดได้เต็มปากเลยชอบหาเรื่องคนอื่นนะ วันวันหนึ่งผมไม่รู้คนนี้เขาทำงานอะไรอ่ะใครช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณไร้ศีระเนี่ยเขาทำงานอะไรอ่ะ เขาทำมาหากินอะไร เพราะว่า เขาก็ดูมีตังค์นะ ก็แปลกดีว่าเขาทำงานอะไรผมอยากรู้จังเลยใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับ แต่งานนี้เขาทำแน่นอนเลยเนี่ยคือหาเรื่องคน หาเรื่องคนหาเรื่องอยู่ได้ latest drama ก็คือเรื่อง พระนะครับที่สึกออกมาแล้วนะครับ เราเมื่อวานก็มีรูปนะครับที่ ทิศคนนี้ได้ไปถ่ายกับสาวพริตตี้ ไปรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ blah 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 ก็แน่นอนครับก็มีคนอย่างไร้ศีระหรือคนอื่นเนี่ยก็มาโจมตี ว่าพระทำอย่างนี้ได้ยังไง นะเอาเด็กมันถ่ายรูปข้างมาทำมาหากินกับ การเป็นพรีเซนเตอร์ ผมตอบได้ง่ายเลยครับ เพราะเขาสึกแล้ว เพราะเขาสึกแล้ว แล้วพวกคุณยังเสือกกับชีวิตเขาทำไม เอาใหม่นะ เขาสึกแล้ว พวกอย่าง นะครับไร้ศีระเนี่ย เสือกทำไม ตอนนี้เขาเป็นพระอยู่เขาพยายามออกมาทำรายการ นะครับ เพื่อจะ สั่งสอนเรื่องให้คนเป็นคนดี ในวิธีใหม่ในวิธีโซเชียลมีเดีย โอเคเขาออกมากิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักมั่งอะนะ แต่คนก็ฟังเขาเป็นล้าน และสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็คือสอนให้เป็นคนดีนะ แต่ในการที่เขามา present เนี่ยก็มีพวกไอหัวโบราณไดโนเสาร์เนี่ย ก็มากดดันเขา ไปล็อบบี้นะ องค์กรสงฆ์ของประเทศไทย ใช่ไหมฮะ แล้วก็บีบให้เขาต้อง สึกจากการที่เขาเป็นพระ พอเขาสึกแล้วเขาจะออกมาทำมาหากิน มันผิดตรงไหนอ่ะเขาสึกแล้วเขาออกมาทำมาหากิน ก็มาด่าเขาอีกว่าไม่เหมาะสม เพี้ยนไปหมดละ เพี้ยนไปหมดละ เขาจะทำอะไรเรื่องของเขา เขามีสิทธิ์ไหมที่จะทำมาหากินน่ะ และในโอกาสที่เขาทำมาหากินตอนนี้ก็คือมีคนมา อะไรนะ จ้างเขาให้เป็นพรีเซนเตอร์ นะเขาจะไปถ่ายรูปกับผู้หญิง ให้แฟนนะ เขาจะมีแฟนนะ ไปนอนกับใครไปปี้กับใครนะ เสือกอะไรกันนะ เขาเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้ว แต่ผมเชื่อ ว่าทิดคนนี้ เขายังมีจิตใจที่ดี เขายังมีจิตใจที่เป็นอาจารย์ เขายังมีจิตใจที่อยากสอนคนอยู่ ผมเป็นคนที่ไม่เคยบอกเลยว่าคนเราเนี่ยจะเป็นคนดีเนี่ยนะ คนที่เป็นคนดีเนี่ยต้องห่มผ้าเหลืองต้องห่มผ้าขาวต้องอะไร การเป็นคนดีก็คืออยากทำดี อยากดูแลแม่อยากดูแลสังคมอยากสั่งสอนอยากให้ความรู้ ทิดคนนี้เขาตัดสินใจว่าไม่ต้องปวดหัวกับรำคาญเรื่องไอ้กฎโบราณโบราณของคณะสงฆ์หรอก หรือคนที่มีแต่ปากแต่ไม่มีการกระทำอย่างไร้ศีระเนี่ย แล้วก็ออกมา ก็จบ เรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องไม่เป็นเรื่อง นะครับก็ฝากอันนี้อย่างหนึ่งนะว่ามันมีคนอย่าง ไร้ศีระอยู่ในสังคมจริงๆที่ หาเรื่องคนได้ตลอด นะผมหวังแต่ สิ่งดีๆให้กับชีวิตของทิดคนนี้นะ ขอให้เขาประสบความสำเร็จ ขอให้เขายังอย่าลืมว่าเขาคืออาจารย์ ยังสอนใครได้ก็สอน นะทำอะไรก็ให้อย่าลืมว่ามีคนดู เขาเยอะ คนสนใจเขาเยอะ นะเขายังไม่ได้ทำผิดอะไรนะก็ขอฝากแค่นี้ก็แล้วกันแล้วก็ขอฝากนะ ทิดคนนี้เขาอยู่ในการเป็นพระมานานเขาอาจจะไม่ทันโลกนะการโกงการกินการบ้าการบอของสังคมไทย ก็หวังว่า คนไทยกันเองนะครับก็พยายามอย่าไปหลอกลวงอย่าไปเอาเปรียบ อย่าไปแกล้งทิดคนนี้ให้โอกาสเขาออกมาใช้ชีวิตในสังคมอย่างนี้เขาควรจะใช้ นะอย่าเห็นโอกาสที่จะเข้าไป ดึงเขาไปในทิศทางที่สุดท้ายแล้วชีวิตเขาจะไม่ดี ในการที่เขาออกมาจากการเป็นพระนั้นนะครับ งั้นก็ ขอ ยืนตรงนี้นะเขาสึกแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเสือกกับเขาผมพูดแค่นี้ กลับมาเรื่องศาสนาเรื่องนะครับประเทศไทยได้มีการสูญเสียอย่างสูง ประเทศไทยได้มีการ สูญเสียอย่างสูง กับการที่แม่ชีสันสนีได้ อำลาใช่ไหม โลกอันนี้ของเราไป ผมรู้จักแม่ชีดีเลยครับ ผมรู้จักแม่ชีดีมาก แล้วผมก็เชื่อในใจผมล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าแม่ชีก็ชอบผมมาก ในการที่ผมกับท่านได้ร่วมทำบุญกัน ในการที่เราไปได้โอกาสจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ที่ไปช่วยพัฒนาบูรณะ สถานที่เกิดของพระพุทธเจ้าที่ลุมพินี ตอนนี้ผมได้โอกาสนะครับไปใช้ชีวิตอยู่ที่เนปาล บูรณะลุมพินี เพื่อจะเป็นสถานที่ ที่ชาวพุทธได้ไป แล้วก็ไปนับถือพระพุทธเจ้า ก็มีแม่ชีเนี่ยแหละ นะครับได้ไปกับผม แล้วก็ได้สอนผมเกี่ยวกับเรื่องศาสนา แต่ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาหรอก เรื่องเกี่ยวกับการ มีชีวิตที่พอดี ที่มีความสุข ที่บทเรียนจากความทุกข์ ถ้ารู้จักกันนะครับแม่ชีเนี่ยเป็นสุภาพสตรีที่ก่อนที่เป็นแม่ชีเนี่ยมันมีที่สวยมากนะสวยมาก ครับแล้วท่านก็เล่าให้ผมฟังว่า ท่านก็อยู่ในภาวะที่ คุณบักครับพี่ทอมช่วยพูดเรื่องจะนะหน่อยขอความคิดเห็นจะนะคือใครครับอันนี้ผมยังไม่ได้ตามข่าวนะครับ แม่ชีก็บอกเขาอยู่ในการ ชีวิตสมรสแต่งงาน ที่ไม่มีความสุขเลย สามีเขาก็แย่ นะครับอย่างงู้นอย่างนี้ทำร้ายร่างกายมั่งอะไรมั่งนี่ที่เขาเล่าให้ผมฟังนะ จนสุดท้ายแล้วเขาต้องเดินออกจาก สังคมที่เขามีอยู่ แล้วเขาก็ถึงขนาดจะฆ่าตัวตายเลย แต่เขามาหาความสุขกับชีวิตได้ ในการที่ตั้งสติ แต่แม่ชีพูดกับผมตลอดเวลาเลยว่าความสุขที่ท่านได้มาจริงเนี่ย จากความทุกข์ที่ท่านมา กับชีวิตที่เคยอยู่เนี่ยก็คืออะไร การให้ การให้ การให้ความรู้ การให้ โอกาส การให้กับคนอื่น ถ้าเคยได้ไปสถานที่ของแม่ชีนะครับ แม่ชีเนี่ยสถานที่นี้ก็คือให้สุภาพสตรี ที่ก็เคยโดนเหมือนท่าน abusive ติดยามั่งอะไรมั่ง ได้เข้ามาตั้งสมาธิปรับปรุงชีวิตตัวเองเพื่อจะออกไปสู่สังคม ได้ นะครับ แม่ชีทำดีมาก แต่ก็ยังมีคนไร้สาระนะที่ชอบว่าชอบด่าบอกอย่างงู้นอย่างนี้กับแม่ชี แต่ท่านเป็นคนดีครับ คือท่านทำ และการกระทำของท่านเนี่ยท่านก็บอกตลอดเวลาว่าคุณทอมไม่ต้องห่วงนะ และนี่คุณทอมเขาสอนคุณแม่ชีสอนอะไรนะคุณทอมไม่ต้องห่วงนะทำดีไว้เหอะ ไอ้ใครจะมาด่าจะมาว่าเนี่ยอย่าไปสนใจ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่ดี ผมก็พยายามที่จะมีชีวิตอย่างที่แม่ชีสอนไว้ตลอด แม่ชีดีกับครอบครัวผมมาก ให้เกียรติอดีตภรรยาผมให้เกียรติลูกผมให้เกียรติภรรยาผม แม่ผมเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ของ น้องสาวหรือพี่สาวแม่ชีเนี่ยทุกปีก็จะมากันที่บ้าน เพื่อมาให้เกียรติกับแม่ผมในการปีใหม่ ประเทศไทยได้สูญเสียคนที่ดีครับ ผมก็หวังอย่างสูง ว่าสถานที่หรือสถาบันที่แม่ชีสร้างเอาไว้เนี่ย ก็ยังจะดำเนินงานต่อ นะครับ ในการที่ให้กับประชาชน บทเรียนที่แม่ชีให้ผมเนี่ย มัน เป็นสิ่งที่มีค่า มากกว่าเงินมากกว่าทองมากกว่าเพชร สิ่งที่แม่ชีสั่งสอนผมไว้ก็คือ ให้ครับให้ พยายามให้ตลอด ให้กำลังใจคน ให้ความรู้กับคน ให้เขารู้ ว่าเขามีสถานที่ ที่เขาจะมาได้หรือไปได้ เพื่อให้เขาไม่ต้องยอมแพ้ แม่ชีสันสนีเป็นคนที่ให้กำลังใจครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะก็เป็นการสูญเสียอย่างสูงนะครับของประเทศชาตินะผมต้องทำเสียใจจริงๆ ที่ผมไปงาน แม่ชีไม่ได้นะเพราะตอนนี้ผมอยู่อเมริกาแต่กลับไปแล้วเนี่ยก็ จะเข้าไปเคารพนะครับวิญญาณท่านนะ ที่สถานนะครับก็อย่าลืมกันนะครับถึงแม่ชีจะเสียไปแล้วความดีของท่าน สิ่งที่ท่านสอนเอาไว้มันไม่ได้หายไปนะลูกศิษย์ท่านเป็นหมื่นเป็นแสน เรามารวมมือร่วมร่วมมือร่วมใจกันนะครับ อย่าให้สิ่งดีๆที่แม่ชีสร้างเอาไว้มัน มันหายไป พูดถึงเรื่องวิญญาณนะ ก็มีข่าวดังอีกข่าวหนึ่งนะครับ วิญญาณของเสือดำครับ วิญญาณของเสือดำ วิญญาณของเสือดำวันนี้ก็ คงสบายแล้วนะครับอยู่บนสวรรค์ของสัตว์นะเพราะอะไร เพราะศาลสูงสุดได้ตัดสินใจนะครับให้คนที่ยิง ฆ่าแล้วเสือดำนี้ไปกินไปต้มเป็นซุปนะ ได้จำคุกนะครับ ดี หลายคนก็บอกว่า คดีเนี้ยไม่มีทางเลยที่ผู้ชายคนนี้เจ้าของอิตาเลียนไทยนะรวยเป็นโกดล้านนะ จะเห็น คุกเลย คนรวยต้องหลุดแน่ แต่ก็ทำให้เห็นนะครับว่าบางทีนะ นะ ศาลเราก็ได้ทำอะไรที่ถูกต้อง แต่จริงแล้วคดีเนี่ยไม่ได้ศาลทำถูกต้องอย่างเดียวนะต้องขอชม นะคนที่ดูแลอุทยาน ที่ไม่ยอม รับเงินจากผู้ชายคนนี้ นะไม่ยอมรับความขู่จากผู้ชายคนนี้ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง รายงานผู้ชายคนนี้ไปสู่นะครับระบบยุติธรรม ขึ้นศาลสุดท้ายแล้วก็สามปีหลังจากนั้น Excuse me, may I get some jelly and butter? Thanks. นี่นะครับอาหารเช้าดูดิ Thank you very much. ใช่ครับมาอเมริกาอ้วนแน่ ก็ตัดสินให้สุดท้ายแล้วเจ้าของอิตาเลียนไทยนะ ต้องไปใช้ชีวิตยามแก่เนี่ยในในคุกนะ ก็เป็นสิ่งที่น่าจะภูมิใจนะครับว่า สุดท้ายแล้วมันก็มีมั่งอะนะที่ศาลไทยระบบยุติธรรมไทยก็ตัดสินใจถูก แต่นี่บอกนะต้องขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานทุกคนเลย especially หัวหน้าที่ไม่ยอมนะครับก็ถึงบอกว่าถ้าเรานะครับถ้าเราคนไทยกันเองเนี่ยไม่ยอมทำให้ระบบยุติธรรมมันเสียไม่ยอมรับตังใต้โต๊ะนะไม่ยอมให้อำนาจบ้าๆบอๆเนี่ยมาค้ำหัวเรานะสิ่งที่ถูกต้องก็เกิดขึ้นได้จนศาลไม่มีวิธีอื่นเลยที่จะตัดสินใจนั้นตัดสินใจอย่างนี้เพราะคนไทยรอบข้างทำถูกกันหมดเป็นบทเรียนนะครับอยากให้ความยุติธรรมมาสู่ประเทศชาติอยากมีความยุติธรรมให้กับเสือดำตัวเนี้ยกับการทำผิดพลาดให้กับประชาชนเนี่ยคนไทยเราเองเนี่ยครับต้องไม่ให้เงินมาขู่ต้องไม่ให้เงินมาซื้อต้องไม่ให้อำนาจมาบังความถูกต้องของพวกเราขอชมเชยทุกคนในคดีนี้นะครับก็โอเคขออนุญาตนะครับจะกินข้าวเช้าแล้วนะหลายคนก็ยังตื่นกันอยู่นะครับก็ผมก็อดให้กำลังใจทุกคนไม่ได้นะผมอยากจบด้วยสุภาษิตอันหนึ่งที่ผมก็จะใช้บทเรียนกับชีวิตผมตลอดที่แม่ชีก็ฝากเอาไว้แม่ชีก็จะบอกตลอดเลยว่าทอมคุณน่ะพอสำหรับคุณแล้วเข้าใจสิ่งที่แม่ชีพูดไหมครับทอมคุณน่ะพอสำหรับตัวคุณแล้วก็แปลว่าอะไรรักตัวเองครับแม่ชีสอนตลอดรักตัวเองตอนที่แม่ชีอยู่ในการแต่งงานที่ไม่ดีอยู่ในสังคมที่อยู่ในบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกตลอดว่าเขาไม่ได้รักตัวเองเลยเขาหาความรักจากคนอื่นจากแสงสีเสียงจากนู่นจากนี่พอเขามาบวชเป็นแม่ชีปุ๊บเนี่ยเขาถึงรู้ว่าสิ่งที่แท้จริงของโลกนี้คืออะไรเราต้องพอสำหรับตัวเราเองเราต้องพอสำหรับตัวเราเองแปลว่าอะไรครับเราต้องรักตัวเองราตรีสวัสดิ์นะครับขอให้ทุกคนนอนหลับสบายนะอนุโมทนาสวัสดีครับ